คลิปนี้นะครับมีสาระมากอายุแค่ 15-16 ปีนะครับ ได้เปิดร้านของตัวเองแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผมพี่โจ้นะจ๊ะ โอ้โห วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว คงว่าไม่น่าเบื่อนะจ๊ะ <laughs> ก็วันนี้นะครับพี่โจก็มีคลิปใหม่มาฝากกับทุกคนนะครับ คือคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่มีสาระมากและก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกคนมากเลยนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูจนจบนะจะบอกว่าคลิปนี้นะครับ มันสาระจริงๆในทุกคลิปของพี่โจทำมานะครับ คืออายุแค่ 15-16 ปีนะครับ ได้เปิดร้านของตัวเองแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เขาคนนี้จะเป็นใครทำไมจึงกล้าลงทุนขนาดนี้ไม่กลัวเจ๊งไม่กลัวอะไรไม่มันรู้สึกประทับใจนะครับ เดี๋ยวพี่โจจะไปสัมภาษณ์เขาแบบตรงไปตรงมา ไปเราไปลุยกัน ตุ้ย
ทำไมถามว่าทำไมถึงเปิดร้านใช่ไหมก็ คือว่าที่เราเปิดร้านนี่ก็คือเราอยากหารายได้เสริมครับก่อนที่เราจะมาเปิดร้านก็คือว่าเราก็มีความคิดมาตั้งนานแล้วได้พูดคุยกับครอบครัวแล้วว่าจะเปิดร้าน ความคิดนี้มันนานมากแล้วนะครับเกือบปีแล้วก็ สามารถเปิดร้านได้นะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนั่นแหละแต่ว่า เพื่อรายได้ไงครับอยากหารายได้เสริมที่เราอยู่นิ่งๆมันก็ไม่มีรายได้เข้ามาไงเราก็เปิดร้านดีกว่าเนาะ ถามว่ามีวางแผนอะไรต่อในอนาคตมีก็มีนั่นแหละครับคือว่าอยากจะเปิดร้านให้มันใหญ่กว่านี้ครับอยากจะเปิดอยากขยายให้มันมีของให้เยอะ ให้มีทุกอย่างในร้านนะครับ ความรู้สึกก็คือว่าดีใจมากครับดีใจมากที่เราสามารถมีวันนี้ได้ที่เราสามารถมาเปิดร้านได้ ดีใจมากๆเลยที่เปิดร้านได้แล้วก็เป็นร้านของเราเองด้วยซึ่งมันเป็นความฝันอยู่แล้วเนาะที่เราจะมีธุรกิจของเราเอง อยากจะฝากก็คือว่า ถ้าเราไม่ลงมือทำกลัวถ้าเราไม่ลงมือทำอ่ะมันก็จะอยู่อย่างนั้นสมมติว่าถ้าเราลงมือทำแต่ว่ามันอ่ะ ไม่ประสบความสำเร็จในตอนแรก แต่บางคนอ่ะ20 ปี 10 ปี เพิ่งจะประสบความสำเร็จมันก็มี มันไม่ได้เร็วไม่ได้ช้าหรอกครับมันอยู่ที่เราว่าจะลงมือทำมันเมื่อไหร่ ก็จะฝากพี่ๆทุกคนนะครับก็คือว่าอยากให้ ลงมือทำนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ถ้ากลัวเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จครับ พิกัดร้านนะครับก็คือว่าอยู่ที่ บ้านไอสเตีย8นะครับหมู่ที่8ตำบลบูกิตอำเภอเจรองจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งร้านหาง่ายมากๆแล้วก็คืออยู่หน้าโรงเรียนบ้านบำรุงวิทย์นะครับ เวลาเปิดปิดของเราก็คือเราจะเปิดทุกวันนะครับแล้วก็ เราจะเปิดตอน7โมงเช้านะครับก็ถึงประมาณ6โมงเย็น6โมงครึ่งนะครับแล้วก็เราจะเปิดอีกทีก็ประมาณ1ทุ่มถึง2ทุ่มครึ่งประมาณนั้นครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อยากฝากให้ทุกพี่ๆทุกคนนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ ทุกคนนะครับทีมงานของพี่โจ้นะจ๊ะทุกคนด้วยนะครับ
โอเคนะทุกคนก็ทุกคนได้รู้แล้วใช่ไหมว่า ทำไมน้องคนนี้เขาเปิดร้านน้องคนนี้ทำไมเขาถึงเปิดร้านแบบพี่โจก็ไปสัมภาษณ์เรียบร้อยคือตอนนี้ทุกคนได้มีประโยชน์กับตัวเองแล้วนะครับคือมีความคิด ของตัวเองแล้วว่าควรจะทำอะไรกับชีวิตความฝันของตัวเองใช่ไหม ก็ พี่โจก็สงสัยใช่ไหมว่าทำไมพี่โจต้องปิดคลิปที่นี่ครับคือที่นี่นะก็เป็นต่างบ้านของพี่โจนะครับเป็นสวนสัตว์ของพี่โจนะครับก็มีปลา มีอะไรเยอะมาก ก็ จะไปเปิดคลิปข้างนอกแต่มัน ข้างนอกมีหลานพี่โจร้องไห้มันถ้าพี่โจถ่ายคลิปข้างนอกมันก็จะได้ยินเสียงร้องไห้มันจะทำให้คลิปของเราไม่ได้ยิน <laughs> ก็ เดี๋ยวพี่โจก็ เวลาว่างๆเดี๋ยวพี่โจจะทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูตอนนี้พี่โจก็กำลังเรียกคนดูอยู่นะครับพอดีพี่โจก็ไม่ได้ทำนานคนดูเขาจะห่างหายกับช่องพี่โจแล้วก็ไม่ขึ้นหน้าฟีดของทุกคนนะครับก็พี่โจก็จะทำบ่อยๆคือพี่โจก็ไม่มีเวลาว่างครับคือพี่โจก็ใกล้จะจบม.6 แล้วหวังว่าจะอยู่มหาลัยนี้พี่โจก็จะทำคลิปแบบ สุดๆมันๆแล้วนะทุกคนนะก็พี่โจจะไปอยู่ยะลาก็พี่โจก็จะ มันก็มีวางแผนของพี่โจก็มีเป้าหมายของพี่โจนะครับก็อยากให้ทุกคน ฝากติดตามช่องพี่โจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยรู้ว่าช่องพี่โจนี่มันคือยังไงก็ขอบคุณที่มาดูคลิปจนจบนะครับสวัสดีครับ